สวัสดีครับพบกับ LoYuch นะครับ วันนี้เรามา ทดลอง เฟืองกันนะครับ ว่าอันไหนแรงกว่ากันระหว่าง Core Overload กับ Linked Portal นะครับ อ่า เป็น Linked Portal แดงกับ Core Overload แดงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา test กันเลยแล้วกันนะครับ โอเค มาลองกับบิวนะ โอเค มา test กัน ตัวที่จะลองนะครับ เป็นคิมเมล่านะครับ พอดี ผม ตีบอสทัดไฟมาพอดี เดี๋ยวลองกับคิมเมล่าแล้วกัน โอเคมันจุดเด่นนะ โอเค ตอนนี้ใส่เป็น Linked Portal อยู่นะ เอเอาตีก่อน เดินออกมาก่อนทางก่อน โอเคเข้าไปตีเลย เดี๋ยวดูตอนประมาณสี่สิบวินะ เป็นยังไง ตอนนี้เป็นล้านหกล้านเจ็ดนะ โอเค ลุยเลย ตีเข้าไป ตีเข้าไป เป็นล้านแปดล้านเก้าล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าโอเค เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้า โอเค อยู่ที่ล้านเจ็ดล้านแปด โอ้ ขึ้นไปสองล้านเลย โอเคอยู่ที่สองล้านนะครับ โอเค ยกเลิกก่อน โอเค เดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่งเริ่มไหมหยุด หยุด เริ่มไหมหยุด เพื่อเป็นการ test อีกรอบหนึ่งให้ชัวร์ว่ามันอยู่วันเท่าไหร่นะครับ โอเค แปด ล้านแปดล้านเก้าล้านแปดอยู่ล้านแปดอยู่ล้านเจ็ดล้านเจ็ด โอเคล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้า เพราะ damage ไบโอมันแกว่งนะครับเพราะฉะนั้นต้อง test หลายรอบหน่อย อ๋อ โอเคไปหนึ่งไปหนึ่ง ผมใช้เฟืองผิดไปหนึ่งไอใช้ rune ผิด โอเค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  เมื่อกี้ rune ผิดเป็น rune ล่าบอสโอเคเอาใหม่ ก็ประมาณสองล้านโอเคครับ นี่ก็เป็นล้าน อยู่ที่ ล้านหกนะครับล้านเจ็ด ล้านห้าล้านหก ล้านห้าล้านหก ล้านสี่ล้านห้า ล้านหกนะครับ ล้านห้าล้านหก โอเคล้านห้าล้านหก โอเคอยู่ที่ล้านห้าล้านหกนะครับรอบที่หนึ่ง เราไฟหมดก่อนเราไฟหมดก่อน โอเค รอบที่สอง damage เววันแกว่งต้องเช็คมาหลายรอบหน่อย สักสองรอบแล้วกัน เพื่อมัน ล้านห้าล้านหก อืม โอเค Linked Portal อยู่ที่ล้านห้าล้านหกนะครับ อ่ามีคือล้านเจ็ดล้านห้าล้านหกโอเค Linked Portal ต่อไปเราไปเปลี่ยนเป็น Core Overload นะครับใส่เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ยุด สี่ล้านสี่ล้านสามล้านห้าล้านสี่ ล้านสี่ล้านห้าหก ล้านสี่ล้านห้า ล้านห้าล้านหก ล้านห้าล้านหกนะครับ อ่าพอกันแต่ แต่เหมือนมันจะเป็นล้านห้าส่วนใหญ่นะครับ มีแต่แต่ล้านหกนิดหน่อย โอเค ส่วนใหญ่อยู่ที่ล้านห้านะครับ โอเครออีกรอบหนึ่ง เป็นล้านเจ็ดเลยเอาล้านล้านห้าล้านห้าล้านหก ล้านสี่ล้านหกล้านสี่ ล้านหกล้านห้าล้านหกล้านห้าล้านหก ล้านห้าล้านหก โอเค รอบนี้แรงอยู่นะครับล้านห้าล้านหก แต่รอบนี้ติดคีอยู่นะครับ ล้านห้าล้านหกอยู่นะรอบนี้ล้านหกติดติดติดล้านหกอยู่นะรอบนี้ แต่ว่านี้รอบนี้คีบ่อย โอเคอยู่ที่ล้านห้านะครับรอบนี้ อ่าสรุปก็ประมาณว่า Core Overload นะมันก็ เบากว่า Linked Portal นะครับถ้าเกิด ไบโอ ถ้าเกิดจะใส่นะครับแนะนำให้ใส่เป็น Linked Portal มากกว่า Core Overload นะครับ ส่วน skill ที่ แนะนำให้ใช้อีกอันนึงก็จะเป็น ไอ เชอร์เชอร์มิสตี้ฟูลี่นะครับอันนี้ต้องจำเป็นอยู่ แต่อันหนึ่งที่ผมหายังหาไม่ได้สักทีก็คืออันนี้นะครับ อ่าไอตัว Spare Potion นะครับ อันนี้ ทำให้เราประหยัดการปาบอมมากเลยครับ ของดี ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้รับชมคลิปหน้านะครับเป็นคลิปอะไรก็ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ